大家好สวัสดีนะคะทุกๆคนค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เนื่องจากว่ามีคนทางบ้านนะคะอยากที่จะเรียนรู้การแนะนำตัวเองค่ะเดี๋ยววันนี้เราซื้อนะคะ จะมาสอนแบบง่ายๆกันเลยนะคะ คำแรกนะคะที่เราจะต้องรู้จักนะคะคือคำว่าเจี๋ยเช่า เจี๋ยเช่าคำนี้นะคะก็จะแปลว่าแนะนำทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการพูดว่าแนะนำตัวเราเองใช่ไหมคะสามารถพูดได้ว่า介绍自己介绍自己ก็คือการแนะนำตัวเองนั่นเองนะคะ ประโยคแรกนะคะที่เราควรจะพูดเลยนะคะ ก็คือการทักทายสื่อสารออกไปค่ะ กับบุคคลฝั่งตรงกันข้ามนะคะ ก็คือการสวัสดีค่ะ เวลาที่เราจะพูดประโยคนี้นะคะ เราจะใช้คำว่า大家好大家好สวัสดีทุกคนนั่นเองนะคะค่ะ และถ้าเราต้องการสื่อสารออกไปนะคะว่าเราชื่ออะไร ถ้าเป็นประโยคนี้นะคะ ให้เราใช้คำว่า我叫หวังหมิงฟางอันนี้คือชื่อของครูเองนะคะ ของเราชื่อนะคะหวังหมิงฟาง เราก็ใส่ชื่อเข้าไปหลังคำว่า我叫我叫หวังหมิงฟางและถ้าเป็นของคนจีนใช่ไหมคะ เขาจะเอาแซ่ขึ้นก่อนชื่อนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างชื่อของเราชื่อนะคะคำว่าหวังเนี่ยก็คือแซ่ชื่อจริงๆก็คือคำว่าหมิงฟาง我叫หวังหมิงฟาง แต่ถ้าใครไม่มีชื่อภาษาจีนไม่เป็นไรนะคะสามารถใส่ชื่อภาษาไทยลงไปแทนได้เลยนะคะ เช่น我叫สมชายอะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะ และถ้าเกิดว่าเราแนะนำไปแล้วว่าเราชื่ออะไรใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าต้องการพูดว่าแล้วชื่อเล่นของเรานะคะแนะนำชื่อเล่นของตัวเราเองนะคะ เราสามารถใช้คำที่ว่า我的小名是ฉิง我的小名是ฉิงชื่อเล่นของฉันคือฉิงเสี่ยวหมิงก็คือนิคเนมชื่อเล่นนั่นเองนะคะ เอามาใส่ขยายค่ะเป็น我的小名ก็เป็นชื่อเล่นของฉัน ชื่อเล่นของฉันคือฉิง我的小名是ฉิง ถัดมานะคะ ถ้าเราต้องการบอกว่าเราเป็นคนไทยนะคะสามารถพูดประโยคที่ว่า我是泰国人我是泰国人ฉันเป็นคนไทยนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มว่า ปีนี้เราอายุเท่าไหร่นะคะ อย่างที่เราซื้อเคยสอนไปแล้วใช่ไหมคะว่ามีตัวเลข1ถึง10แล้วก็มารวมเลขต่อไปเป็นหลักอื่นๆ หลักร้อยหลักพันเนี่ยแค่เรารู้ตัวเลขเหล่านั้นเราก็สามารถพูดประโยคนี้ได้แล้วนะคะมาดูประโยคนี้กันนะคะ ถ้าต้องการพูดว่าปีนี้ฉันอายุตึ๊ดๆๆก็ว่าไปนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะ 今年我25岁了。今年我25岁了ประโยคนี้ก็จะแปลว่าปีเนี้ยฉันอายุ 25 ปีแล้ว25 คำว่าซุยก็คือคำว่าแปลว่าปี แปลว่าขวบนั่นเองนะคะ今年ปีนี้我25岁了ยกตัวอย่างนะคะ ปีนี้ฉันอายุ 25 ปีแล้ว ถัดมานะคะ ถ้าเราต้องการบอกว่าเราเนี่ย สามารถพูดภาษาจีนได้นิดหน่อย พูดภาษาจีนได้นิดนึงนะคะ เราก็บอกสื่อสารกับเขาไปเลยนะคะว่า我会说一点汉语อีกรอบนะคะ我会说一点汉语ประโยคนี้จะแปลว่าฉันสามารถพูดภาษาจีนได้นิดหน่อยเราก็สื่อสารออกไปนะคะว่าเราพูดได้นิดหน่อย และประโยคสุดท้ายที่เราจะต้องพูดปิดท้ายนะคะสำหรับการที่เราแนะนำตัวเราเองและเราได้รู้จักเพื่อนใหม่นะคะ คือประโยคที่ว่า认识你很高兴认识你很高兴ก็จะแปลว่า ยินดีที่ได้รู้จักคุณค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักคุณครับนี่ก็คือประโยคต่างๆที่เราสามารถนำไปใช้แนะนำตัวเราเองได้แบบง่ายๆนั่นเองนะคะ ค่ะ วันนี้เรียนรู้กันแล้วอย่าลืมนำไปใช้นะคะ ค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับความรู้ดีแบบนี้ได้ใหม่ในคราวหน้านะคะ ครูฉิงพูดจีน